ก่อนในการเฮ็ดเราก็มีคุแล้วก็มีไม้คนเนาะ
อันนี้สองคนต่อถุง
อันนี้เขาเอิ้นหยัง
อันนี้ N เจ็ดศูนย์
เป็น
เรากำลังสิคน
N เจ็ดศูนย์ N ตัว N แล้วก็เลขเจ็ด
แต่คนก็จะได้คุแล้วก็ไม้เนาะในการคน
เอาใส่ครึ่งเดียวเลยที่ใส่ละ
พี่
ตัดได้เลยวะ
ยัง
ตัวนี้แม่นอัน เอ็น เจ็ดศูนย์ เนาะพวกเราจะใส่เฮ็ดในการเป็นหัวเสือเฮ็ด
เออตัดครึ่ง
ฟาดหน้ากันทุก
อัน อันล้างมือหรือว่าล้างถ้วยล้างบวงเนาะ
นะ
น้ำยาล้างจานใส่ครึ่งหนึ่ง
จะเทใส่นี่
ที่นี่เนาะ
ไหน ได้เหมือนกันได้แล้ว
นี่วะตัวเก่าวะ
ได้แล้ว
ใส่ถุงหนึ่งเลยเหรอ
ก็ตัวเก่าวะ
เอาคนละ
ไวไหมตา
เอ้า
ครึ่งเด้อ
ค้างไว้จ้ะ
แบ่งกัน
ใส่
ใส่ครึ่งหนึ่งเนาะนี่เนาะ
ครึ่งหนึ่งเออ
อันนี้บ่
ครึ่งกิโล
อันนี้โหลหนึ่งว่ะท่งหนึ่งเนี่ย
อ่า
อันนี้ถุงเท่าใดนี่
ร้อยบาท
ราคาเหรอ
อ่า
ราคาประมาณร้อยบาทราคาขึ้นลงตามราคา
ปั่นขี้มูกเนาะ
อ่า
แต่ มันสิเปลี่ยนสี
หลังจากเอาใส่แล้วเราก็ต้องคนเนาะ
อืม
คนไปทางเดียวกัน
คนคน
ทับอิดคิดว่าอั่นต้องใส่น้ำก่อนแล้วจึงคน
ซ้ายห้าขั้วเนาะ
บ่
อันนี้คนก่อนเนาะ
แม่สิบอกเฉลยว่าเฮ็ดหยังเราก็ใส่น้ำก่อน
ทีมงานก็คน
อ่า
อืม
อืมหอมคล้ายๆอันน้ำยาขึ้นมา
เราคนมันจนว่ามันเป็นสีขาวๆเนาะให้มันแตกตัวกัน ตอนคนมันมันกระทบกับออกซิเจนบ่เห็น มันจะกลายเป็นสีขาวจังซี้ บ่ต้องคนไวก็ได้ คนตามจังหวะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำตัวนี้เนาะใส่อ่าลิตรหนึ่งทอกใส่นี่เราทอกใส่แล้วเนาะนี่ทอกใส่แล้วมันจะเป็น คนกับ เอ็น เจ็ดศูนย์ เนาะ น้ำที่หมัก น้ำมะนาวที่หมักใส่
มันจะสุดเครื่องเครื่องกิโล
เริ่มมีฟองให้เห็นบ่
น้ำอ่าน้ำใส่ลิตรหนึ่ง เอ็น เจ็ดศูนย์ นี่ที่เราคนนี่ครึ่งเนาะ
น้ำมัก น้ำมักลิตรหนึ่ง
แล้วก็คนไปจังซี่เนาะ
แม่น ต้องไปฟิตเนส
มันต้องมันเป็นฟอง อันนี้ก็พนักงานเนาะ
บ่อยากไปหาตัวหมูอ่ะ
อันนี้เกลือ
ตัวเอง
ใส่หมดฮะ
เกลือเกลือธรรมดานี่แหละ
บ่อยากไปหาตัวหมูอ่ะ
อยากไปอยู่แต่ว่าช่วงนี้อู้โคโรนา
อันนี้เกลือไอโอดีนที่บอก
เออ เกลือบ่ต้องไอโอดีนก็ได้เกลือนะ
มีแผนจะไปมื้อใด
เนี่ยแต่ควรจะเป็นเกลือป่น
เกลือเกลือป่น
อยากไปอยู่ก็
เกลือป่นหมายความว่าเกลือนะเกลือป่นมุนๆจังซี่ล่ะ
อืม
เกลือ
ถ้าเป็นเกลือเม็ดใหญ่มันสิเป็นยังไงลองเดา
มันก็สิซ่าๆ
มันสิคนยากมันซ่า
<laughs> มันสิมันมันสินานละลายที่บอก
แม่น
เกลือนี้ใส่หมดเลยบ่อันนี้ครึ่งโลตัวเกลือ
อ่าอันนี้ครึ่งโลเหตุที่เราใช้เกลือนะเพราะว่าเราสิเฮ็ดให้มันให้มันหนืดให้มันเหนียว
มันเหนียว
เราก็ให้ไอตัวไอ เอ็น เจ็ดสิบ ที่เรากวนไปเมื่อกี้มันเป็นก้อนเห็นบ่
อืม
มันสิละลาย
อ๋อ มันสิละลายเพราะเกลือมันเป็น
อ่า
เอาถอกใส่เลยบอก
อืม
กรดเนาะ
เกลือนี่
พอเทติเนาะ
ถอกใส่เลย
เอาเกลือใส่เนาะครึ่งโล
อ่าค่อยๆแกะแล้วเราค่อยๆใส่ทีละน้อย
เราก็จะเอาเกลือใส่เนาะบ่พอใส่หมดใส่
ใส่เท่าละหน่อยใส่ละกำมือ
ใส่น้อยหนึ่ง ลงไป ຫຼັງຈາກທີ່ເອົາເກືອໃສ່ແລ້ວ ເຮົາກໍຈະຄົນເນາະ ຄົນຕໍ່ໄປ
ໄປຊື້ນ້ຳເຫຼົ້າເກົ້າສິບໄວ້ ເຮັດນ້ຳຢາລ້າງມື
เริ่มหนืดแล้วบ่
ຫຼັງຈາກເຮົາເອົາເກືອໃສ່ ມັນຈະເປັນດັງຂຶ້ນມາຈັ່ງຊີ້ເນາະ ແລ້ວກໍເອົານ້ຳໃສ່ຕື່ມສອງລິດຄົນໄປ ເຮົາຈະເອົານ້ຳໃສ່ຈົນຮອດຫ້າລິດໃຫ້ມັນເປັນເຈັດລິດເນາະ
ດຽວນີ້ຍັງສາມລິດ
ທີນີ້ເຮົາກໍໃສ່ນ້ຳສອງລິດ ແລ້ວກໍນ້ຳຫົວເຊື້ອໜຶ່ງລິດ ເອັນ ເຈັດສູນ ເຄິ່ງໂລ ເກືອເຄິ່ງໂລ
แล้วเราเริ่มกันแล้วบ่ เริ่ม
ທຸກຄົນ ຕັ້ງໃຈ ກັນເຮັດ ຫຼາຍເນາະ
เอาตัดกันเลยแล้ว บ่บริการแล้ว
ເຕັກນິກການຄົນ ເພິ່ນໃຫ້ຄົນປົກກະຕິທຳມະດາ ບໍ່ຕ້ອງຄົນໄວເນາະ ຄືຖ້າວ່າຄົນເຮົາ ຄົນໄວແລ້ວຈະ ເປັນຟອດ ຈັ່ງຊີ້ ເຮົາຄ່ອຍໆເຮັດ ຄົນໄວມັນຈະເຮັດອັນພວກອັນພວກທາດດ່າງຢູ່ນີ້ມັນຈະເປັນຟອດ ແລ້ວມັນຈະເຮັດໃຫ້ບໍ່ນຽນ
ຄົນແຮງ ມັນຈະເປັນ ຟອດ
มันสิล้น
ມັນຊິດົນ
จะล้นคุ
<laughs> ມັນຊິລົ້ນຄຸອອກມາ
นางฟ้าที่บอก
ເຮົາຄົນໄປໄລຍະໜຶ່ງມັນກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ
นางก้องโกบอกม่วงคือสิเย็น
ເປັນໃຫ້ຄົນ
ເກືອນີ້ເຮົາຕ້ອງໃສ່ໝົດ
เดี๋ยวเด้อ
เออบ่จำเป็นเกลือบ่จำเป็นต้องใส่หมดถ้ามัน
บ่จำ
ເອົາຊະວ່າ
รู้สึกว่ามันเหนียวแล้วก็พอแล้ว
ກໍ
ເກືອໃສ່ໃຫ້ມັນໜຽວ
ມີເສັ້ນຢູ່ຕົງນີ້
ເບິ່ງກ່ອນນະ
ความเหนียวก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเราต้องการส่ำใด
ເພາະມັນ ບໍ່ໜຽວ